ห้าวิธีนี้ที่จะทำให้ทารกนอนหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ เด็กทารกบางคนนะคะกว่าจะนอนแต่ละทีเล่นเอาคุณแม่เหนื่อยเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูวิธีที่จะทำให้ทารกของเรานอนหลับได้ง่ายขึ้นนะตั้งแต่แรกเกิดเลยเราทำอย่างไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการห่อตัวด้วยผ้าขนหนูที่กระชับแน่นแต่อย่ารัดแน่นจนเกินไปนะคะ การห่อตัวด้วยผ้าขนหนูที่กระชับที่แน่นพอดีเนี่ยจะทำให้ลูกของเรารู้สึกอบอุ่นหรือรู้สึกปลอดภัยเหมือนอยู่ในท้องของคุณแม่นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่แม่ลองดูนะคะ แต่เน้นย้ำอย่าแน่นรัดจนเกินไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ อาจจะให้นอนคว่ำบนอกของคุณแม่นะคะ โยกตัวเบาๆ อันนี้ก็ทำให้เขานอนหลับได้ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเขาหลับแล้วนะคะ ก็ปล่อยวางลูกของเราลงที่นอนหรือว่าลงเปลได้เลย ถ้าลูก สามสี่ เดือนขึ้นไปแล้วคอแข็งแล้ว แนะนำว่าให้นอนคว่ำนะคะ จะทำให้ลูกของเราเนี่ยนอนได้นานขึ้น แล้วก็ลดอาการผวานั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือการกล่อมเบาๆด้วยเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีที่เราเปิดเบาๆ เพลงโมซาร์ทให้ลูกฟัง หรือคุณแม่ร้องเพลงกล่อมก็แล้วแต่ หรือทำเสียง อ่า กล่อม ให้ลูกได้หลับได้เพลินกับเสียงที่ได้ยิน สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้เขาหลับง่ายขึ้น เขาหลับเร็วขึ้นค่ะ หรือจะให้ นอนเปลก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าไม่อยากแนะนำนะคะ ให้นอนเปล เพราะเปลบางครั้งก็เป็นภาระยุ่งยากนะคะ ลองใช้เสียงเพลงของคุณแม่กล่อม เสียงอันคุ้นเคยของคุณแม่เนี่ยค่ะ กล่อมดูก็ได้นะคะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือการแกว่งเปลเบาๆ อันนี้แล้วแต่คุณแม่สะดวกนะคะ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแล้วกันสำหรับการแกว่ง แกว่งเปลนะคะ หรือว่าการนอนตบตูด เบาๆ ร้องเพลงกล่อมนี่ก็จะช่วยได้เช่นกันนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือการให้ลูกดูดเต้านมของแม่จนอิ่ม แล้วก็หลับจับเรอ แล้วก็มานอนคว่ำบนหน้าอกของแม่พาดหน้าอกของคุณแม่นะคะ หรือบางคนอาจจะใช้จุกปลอมก็ได้ ถ้าเด็กอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปแล้วอาจจะใช้ดูดจุกปลอมนะคะ หัวนมปลอม อันนี้ก็ได้เช่นกัน แต่เน้นย้ำนะคะว่าต้องอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ แต่ก็ถ้าลูกดูดจุกปลอม ถ้าหลับแล้วต้องเอาออกจากปากนะคะ อย่าให้ดูดไปตลอดนะคะ ไม่แนะนำค่ะ เดี๋ยวลูกจะติดจนโตนะ แล้วก็การที่ไม่แนะนำอย่างนึงคือการดูดมือ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ ให้ลูกดูดมือจนหลับอ่า เอามือออกก็ตื่นอะไรอย่างนี้ไม่แนะนำค่ะ อย่างมากก็คือดูดนมของแม่หลับแล้วก็ปล่อยวาง หรือดูดจุกปลอมก็ได้ จุกหลอกนะคะ ก็คือหนึ่งเดือนขึ้นไปถึงจะสามารถใช้ได้ แต่ถ้าลูกหลับแล้วนี่คือต้องนำออกนะคะ นี่คือห้าวิธีที่จะช่วยให้ลูกน้อยของคุณแม่เนี่ยค่ะ นอนหลับเร็วขึ้น ช่วยได้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ คุณแม่ลองขั้นตอนแต่ละขั้นตอนดูก่อนก็ได้ เริ่มที่ขั้นตอนหนึ่ง ถ้านอนหลับแล้วก็ไม่ต้องขั้นตอนสอง สาม สี่ อ่า หรือหนึ่งเราไม่หลับลองขั้นตอนที่สองหรือลองขั้นตอนที่สาม อ่ะ ลองดูจนถึงขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนแบบไหนที่ลูกหลับง่ายหลับเร็ว อาจจะเปลี่ยนจากขั้นตอนที่ห้านั้นมาเป็นขั้นตอนหนึ่งดูก็ได้ลองสลับดู แต่ไม่ต้องไปทำทั้งห้าขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนไหนแล้วที่ลูกหลับเร็วหลับง่ายแล้วก็หลับนาน คุณแม่ลองใช้วิธีนั้นดูนะคะ